เอาแล้วครับแล้วก็เป็นทางด้านของลาวายาดีครับ มาทำประตูตีเสมอได้ตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเลยครับ โอ้โหนี่ครับ เป็นทางด้านของแมนตีตีเสมอแล้วครับโอ้โห เดี๋ยวมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งครับว่าผู้ทำประตูนั้นเป็นใครแต่ที่แน่ๆ1-1ไปแล้วครับ โอ้โหนี่ครับ มาเริ่มต้นเกม ได้เพียงแค่นาทีเดียวเท่านั้น โอ้เป็นแมนยันทีครับมาตีเสมอได้สำเร็จกลับมาเท่ากันแล้วครับ1-1
ไม่ได้ตายไม่
มาจังหวะนี้เข้าขวาไม่ได้ภูมิล็อกเข้าในคืนหลังกลับไปแล้วบอลไหลเส้นต้องคืนหลังกลับไปตั้งกันใหม่แล้วยาวลึกออก
ไม่ได้ถ่ายพี่ไม่
หลังไปเลยครับกลายมาเป็นบอลของลวิวาลีจะได้เตะมุม แล้วเตะมุมเข้ามาพยายามที่จะ วิ่งเข้ามาชาร์จเร็วแล้วผู้ตัดสินไม่ให้เป็นบอลตั้งเตะของบัญญันทีเท่านั้น โอ้โหดีครับบอกแล้วครับว่าเกมแบบนี้ไม่แน่ครับ โอ้อย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เริ่มต้นเกมเท่านั้นครับ ก็ยังไม่พร้อมนะหลายๆทีม จังหวะนี้ที่โดนผู้ตัดสิน โอ้เดี๋ยวครับจังหวะนี้ผู้ตัดสิน จังหวะนี้ผู้ตัดสินพยายามเข้าไปอธิบายครับ ผู้ตัดสินพยายามที่จะอธิบายว่าจังหวะที่บอลเข้ามาแล้วต่างฝ่ายต่างที่พยายามที่จะวิ่งไปเล่นบอล แล้วประกาศอีกครั้งหนึ่งครับใครเป็นเจ้าของรถ Vios เลขทะเบียน 9363 จังหวัดตรังนะครับกับ Honda City เลขทะเบียน 9795 จังหวัดกระบี่รบกวนไปที่รถด้วยครับ มัวแต่ ดูฟุตบอลกันเพลินๆนะ มาตอนนี้รถของท่านขวางรถเพื่อนอยู่ แล้วมาดูในสนามกันใหม่ จังหวะนี้เป็น ฟรีคิกครับ เป็นทางด้านของลวีวาลิน มาดูจังหวะนี้ครับฟรีคิกของลวีวาลินครับ เป็นสีวัดยกเข้าไปลูกนี้แล้วก็ข้ามคานไป เราบอกว่ามันเป็นเกมที่ไม่ง่ายเลยครับสำหรับทั้งสองทีม แล้วต่างฝ่ายต่างก็ต้องเล่นบอลตามสไตล์หรือว่าตามแท็กติก ของตัวเองให้ได้นอกเหนือจากนั้นก็ต้องมีสมาธิครับ มีสมาธิกับเกม แล้วจังหวะนี้บอลตกลงมาอมรเทพวางลึกขึ้นมาแล้วสวนกลับไปอีกครั้งหนึ่งของทางด้านทิเบตวงดี เขี่ยทิ้งออกไปก่อนเอาชัวร์ครับ จังหวะนี้มีมือของ ทางด้านสีวัดออกมาครับ ก่อนเกมนะทางด้านของ นักวิจารณ์ก็วิจารณ์คู่นี้เอาไว้ครับว่าลวีวาลินนั้นดูแล้วเหมือนจะเป็นต่อประมาณสักลูกควบลูกครึ่ง มาถึงตอนนี้นี่ในเกมนี่บอลดูเหมือนจะไม่ใช่แล้ว แล้วซัดเข้ามา ทุ่มมาใส่จังหวะนี้บอลโด่งเข้าไปสวนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งบอลตกล้มลงไปลูกนี้ข้ามคาน บัญญัติทีครับก็พยายามที่จะเล่นเกมเหมือนกันครับ จากตอนนี้ทั้งสองทีมก็น่าจะยังไม่มีแผนการในการเปลี่ยนสำรองลงมานะเพราะดูแล้วน่าจะมั่นใจผู้เล่น7คนในสนามอยู่ในขณะนี้ สำรองนี่ก็จะต้องมาเปลี่ยนเกมให้ได้ด้วยครับจังหวะนี้ตวัดกลับมายุทธภูมิเข้าซ้ายยังไม่ได้ไหลคืนหลังกลับมาแล้วจับพับเบิ้ลเข้ามาทางขวาแล้วจังหวะนี้ยังโดนดักไว้ได้โดยทางด้านของสิริวัฒน์แล้วจะ ดูเหมือนเป็นบอลของทางด้านลวิวาลินครับ ได้ทุ่มเข้าไปทุ่มยาวลึกเข้ามาบอลตกแล้วก็ต้องเคลียร์เปิดยาวมายุทธภูมิดักไว้ได้ยุทธภูมิยังดึงจังหวะไว้แล้วไหลออกทางด้านขวาแล้ววางไปยาวลึกขึ้นมาสิริวัฒน์โขกบอลตกลงมาเบิ้ลออกทางขวา แล้วจังหวะนี้พยายามที่จะไปทางบอลครับ วันนี้เป็นบอล ทุ่มเข้าไปครับ ของทางด้าน เอกชัยศรีชา เอกชัยทุ่มมาเข้ามาจังหวะนี้แล้วบางตัวแล้วคืนกลับมาเอกชัยอีกครั้งหนึ่งเอาไปเก็บโอ้โหจังหวะนี้ดึงบอลออกมาแล้ว โอ้โหนี่ครับ แม่แล้วเป็นใบเหลืองครับ ใบเหลืองหรือเปล่าจังหวะนี้ของผู้ตัดสิน แล้วก็ถีบกระเป๋าต้องระวังครับต้องใจเย็นๆครับทางด้านของยุทธพงศ์ครับ แล้วเป็นใบเหลืองแล้วครับ เพื่อนต้องเข้ามาเตือนครับ จังหวะนี้ก็รับใบเหลืองไปเป็นคนแรกครับทางด้านของยุทธภูมิแสงเพชรครับจังหวะพุ่งเข้าไปเล่นบอล พุ่งลึกเข้ามาโก่งตั้งกลับมาอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ บอลตกแล้ว จังหวะนี้ปะทะกันอยู่แล้วสุดท้ายครับเคลียร์ทิ้งออกมา แล้วบอลจะ ทุ่มกลับเข้าไปใหม่เอกชัยทุ่มลึกเข้ามาแล้ว จะซ้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ได้แล้วโอ้โหนี่เหมือนจะหันไปมองสัญญาณจากผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแล้วเนติภูมิพาบอลขึ้นมาผ่านแล้วโมง จังหวะนี้ครับโอ้หันไปขอ แล้วผู้ตัดสินครับก็ดูไปเหนือมาเรียกไหมครับเรียกแล้ว แล้วเป็นทางด้านของ น่าจะเป็นหมายเลข 4อย่างศิริวัฒน์ครับ เอาละครับก็ยังคงเสมอกันอยู่1-1ครับเกมในคู่นี้ครับลวิวันลินใส่ชุดเสื้อสีเหลืองกางเกงสีน้ำเงินพบกับบัญญัติทรีครับ มาใหม่ อมรเทพเปิดลึกขึ้นมาโด่งเป้าไปทางขวาเกี่ยวกลับไว้ได้แล้วเป็นบอลของบัญญัติทรีวางลึกขึ้นมาใช้กับเนติภูมิครับแล้วบอลหลุดออก ด้านข้างไป หลังจากเข้าสู่ช่วง 10 นาทีสุดท้ายในครึ่งเวลาหลังครับ เป็น